สวัสดีจ้า ช่องนี้คือข้าวเหนียวขี้กระโปก เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากิจกรรมตอนนี้น้องไม่ได้ทำอะไรน้องนอน และเราจะพามาดูความ VIP ของไอ้เต้าเหนียว <laughs> มันคือโผดกระหมดตัวน้อยๆนั่นคือ เต้าข้าวตังข้าวตั้ง ที่มากับหนุยกับน้องแคทนะคะนี่น้องอ้วนของเรา ข้างในนู้นแม่สวยกับพ่อเจ้า แล้วดูความ VIP ของเขา เห็นไหม ป๊าด แต่อ่อนซ่อนแท้ เราจะเปิดเข้าไปเบาๆอ่ะเบาๆอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เบาๆเบาๆ นี่ อัดซีอัดหาเนาะหมาหน่อยหมาใหญ่แต่ว่าความแบบ VIP ของเพิ่นกับที่หนึ่งอะเนาะ อันโย อันโยโย อันโย โอ้ นอนเปิดแอร์เย็นสบายอยู่ในนี้แหละลูก เนาะออกไปข้างนอกไม่ได้ฝนมันตกเมื่อคืนฝนตกหนักมาก อยู่ข้างบน ทำไมเหนียวได้อยู่บนสุดเลยเหรอลูกหืหนูไม่อยากเล่นกับใครหนูไม่อยากนอนใกล้ใครเหรอ โอ้ไม่อยากอยู่กับไม่อยากใกล้ใครไม่อยากใกล้ตัวน้อยเหรอ ทำไมน้องน่ารักจะตาย ทำเป็นไม่อยากเล่นกับใครโถ หรือว่ากลัวเป็นหมาหัวเน่า โอ้ดูอ่อนล้าเนาะมาวันแรกทำไมดูขาวๆมาอยู่ไปอยู่มาทำไมหนูเป็นตัวแบบนี้ล่ะลูกสีเดียวกับแม่สวยเลย <laughs> อุ้ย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  ไปเจ้าไปนอนต่อไป ไม่ต้องออกไปหรอก ดูน้องนอนสิน้องนอนน่ารักเชียวเอาขามาเกยพี่สากด้วย ตอนนี้ผมจะไม่สนใจอะไรครับผมก็อยากจะนอน และผมจะนอนอยู่ข้างบนนี้ด้วย ผมจะไม่อยู่ใกล้ใครทั้งนั้นเพราะผมไม่ชอบ และไม่อยากให้ใครมาใกล้จริงหรือเปล่ายังเห็นดมดมเขาอยู่เลยนะวันที่เขามาทีแรกอะตัวเองน่ะ ก็อันนั้นมันวันแรก แต่วันนี้ผมไม่ และตอนนี้ผมจะนอนอยู่ข้างบนนี้ ไม่สนใจมันหรอกไอ้ตัวน้อยน่ะ หนูเรียกเขาว่าอะไรนะ ตัวอ่อน เขาไม่ใช่ตัวอ่อนนะลูก เขาก็แค่เป็นเบบี้เฉย เขาเป็นแบบเหมือนทารกเฉยๆเนี่ย น้องเป็นตัวน้อยเฉยๆ เดี๋ยวน้องก็โต โตเหมือนหนูนั่นแหละเนี่ย เรื่องของน้องไม่สนใจ แล้วก็อย่าใกล้ด้วย พ่ออย่ามานอนใกล้ๆนะ มันเคืองสายตา โอ้ย ตาย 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 พอได้แล้วครับ ผมไม่ต้องถ่าย พอได้แล้ว ผมไม่อยากถ่ายแล้ว ผมอยากนอน โอ้ย ตาย ก็แวะมารบกวนแป๊บเดียว ก็เห็นนอนอยู่ข้างบน ก็เลย เออ อะไรก็จะขับพิเศษขนาดนั้น ก็เลยแวะเข้ามาถ่ายให้พี่ดูเฉยๆ โอ้ย ก็จะไม่กวนละ งั้นก็ลา ลาก่อนครับ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ผมไม่สนใจเลย <laughs> เออ ความพิเศษ ความ VIP ของเพิ่นเนาะ อีพ่อเอ้ย คัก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  โอเค โอเค บ่กวนละ บ่กวนละ บ๊ายบาย